อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กับสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอน สิ่งที่ผมจะมานำเสนอคลิปนี้จริงๆต้องบอกเลยนะครับเป็นสิ่งที่แบบไม่นึกว่าในโซน global หรือเอเชียจะได้ เล่นด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าระหว่างที่ผมทำการ live stream Dragon Ball The Breaker ไปพี่ชายผมเขาส่งลิงก์ลิงก์หนึ่งมาที่ไม่นึกว่า เฮ้ยโซนบ้านเรา จะได้เล่นไว้ก็คือ Closed Beta Test ของเกม Sword Art Online Fractured Daydream นะผู้ชมเอ้ย ครับก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินครับผมก็คือวันนี้ผมจะมาทำการสอน ลงทะเบียน Closed Beta Test Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมสำหรับในการลงทะเบียนก็เขาจะจำกัดอยู่แค่ 3 เครื่องก็คือ Steam Xbox และก็ PlayStation ใครที่ไม่มี 3 เครื่องนี้ก็คือท่านผู้ชมก็ต้องรอเวอร์ชันปกติเอาเดอร์ใครที่เป็นสาย Nintendo Switch ก็ รอเล่นแบบปกติกันได้เลยละกันเนาะก็ตอนที่บอกวันนี้ผมจะมาสอนลงทะเบียน Closed Beta Test Sword Art Online Fractured Daydream ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่เห็นลิงก์ลงทะเบียนผมตกใจมากคือแบบฮะเฮ้ย โซนบ้านเรา ได้เล่นเว้ยแต่ไม่รู้ว่า จะมีคนไทยคนไหนจะได้เล่นหรือเปล่าอาที่แน่ใครที่อยากลงทะเบียนได้ก็ลงทะเบียนก่อนเลยละกันนะครับผม แน่นอนอันนี้ เว็บไซต์จาก Official เลยนะครับผมนี่นะ นี่ นะครับ Sword Art Online Fractured Daydream Closed Beta Test นั่นเองนะครับผมแน่นอนเขาเพิ่งประกาศในวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับผมจริงๆก็มันก็นานแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนไทยบางคนเห็นหรือยังแต่แค่เหมือนพี่ผมเขาเพิ่งส่งมานะครับผม ผมก็อาจจะอธิบายแบบสั้นๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วกันนะครับว่า Closed Beta เนี่ยมันยังไงแล้วถ้าเกิดเราลงทะเบียนแล้วเราได้เป็นผู้ทดสอบเนี่ยมันจะให้เราทำอะไรนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับผม ผมจะมาบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วเรามีสิทธิ์ที่ได้เล่นท่านผู้ชมจะได้เล่นไหนนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมไปแปลเข้าเขาบอกว่า ใครก็ตามที่ลงทะเบียนแล้วคุณได้สิทธิ์ที่สามารถเล่นได้ใช่ไหม เขาจะให้ เลือกว่าคุณจะทดสอบ เล่นแบบไหน แน่นอนนะครับว่าใครที่เคย ดูเกมของเจ้าเกม Sword Art Online Fractured Daydream เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นเกมแนวแบบMMO RPG Adventure แล้วก็ Co-op เนาะก็เป็นเกมที่เราเล่น Co-op ได้สามารถ Co-op ได้ถึงสูงสุดประมาณ 20 คน นะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนที่สำคัญและหลายคนก็คงรับทราบแล้วผมสำหรับเกมนี้ทำโดยจากค่ายที่เรียกว่าเขากลับมา is comeback ทำอีกรอบนึงก็คือ เจ้าของเกม Sword Art Online Fatal Bullet นั่นเองนะครับ ก็เขากลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย เกมอันเนี้ยเขาจะทำดีหรือเปล่า ที่แน่ต้องบอกเลยนะครับว่าในสายตาผมตอนแรกก็บอกเฮ้ยนี่คือเกม Sword Art Online จริงเหรอวะคือแบบมันแหวกแนวมากๆเลยนะเพราะปกติเพราะว่า Sword Art Online เวลาทำแนวนี้มันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนจริงๆถึงแม้ว่าภาคอื่นๆเขาเคยทำแต่แบบคุณดูภาคนี้ดิมันเหมือนจะแบบ ทำสุดมากเลยแล้วก็ใครก็ตามที่เคยดู live stream Fractured Daydream ตอนที่นักพากย์คิโตอาโกโชว์อ่ะอันนี้เขาเล่นใน stream ใช่ไหมภาพลื่นมาก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายต่อแล้วกันสำหรับคนที่ได้ถูกคัดเลือกแล้วให้เราเล่นก็คือเขาจะให้เลือกอยู่2โหมดก็คือ 1 เป็นโหมดที่อารมณ์เหมือนเราผจญภัย กับทั้ง 20 คนนะผมโดยการที่แบบเหมือนเดินไปตีมอนไปเรื่อยเอาง่ายๆใครที่ดู live stream ก็ประมาณนั้นแหละก็คือแบบเดินไปตีมอนไปเรื่อยพร้อมกับเหล่า player ที่ พร้อมไปกับคุณด้วยนะผมอันนี้คือเอาง่ายๆมันคือเหมือนโหมดผจญภัยฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคือเจอบอสอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็โหมดที่2ก็คือ สู้กับบอสอย่างดุเดือดเลยนะผมก็ตามที่เห็นในตัวอย่างครับเราสู้กับ Skull Reaper ร่างใหม่ นะครับผมก็อันนี้คือตามที่เขาบอกนะ แต่ผมจะหาผมให้ข้อมูลผิดเพราะว่าเขาก็บอกประมาณนี้จริงนะครับผมแน่นอนหลังจากที่ท่านผู้ชม สามารถเข้าร่วม beta test ได้ตัวละครที่เขาให้มาก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวก็จะมีคิโตอาโกเอกิวชินอนโอเวอเรเตอร์โอเวอเรเตอร์ที่อะไรโอเบรอนแล้วก็รีฟานั่นเองนะผมอันนี้คือทั้ง 6 ตัวละครที่เขาให้ทดลองเล่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาด้านเวลา นะครับผมซึ่งแน่นอนผมก็ได้ทำการแปลเวลาแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งแน่นอนเวลาที่เขาใช้เป็นเวลา SGT ก็คือเป็นเวลาของสิงคโปร์นั่นเองนะครับผมแน่นอนผมไปเช็คแล้วนะครับว่าเวลาสิงคโปร์ ห่างกับประเทศไทยกี่ชั่วโมงก็คือสรุปคือ สิงคโปร์ห่างกับประเทศไทยแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะผมก็คือเหมือน สิงคโปร์ นำบ้านเรา 1 ชั่วโมง นะผมก็อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นนะก็คือนำเรากว่า 2 ชั่วโมง เราช้ากว่า 2 ชั่วโมงอะไรมานี้ แน่นอนสิงคโปร์ก็เหมือนกับญี่ปุ่นแต่แค่ลดลงมา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมอ่ะแน่นอนสำหรับในการทดลอง Beta Test นะครับผมสามารถทดลองได้ประมาณ 3 ช่วงก็คือช่วงของ วันที่ 11 มีนาคม 15 มีนาคม และ 16 17 มีนาคมนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันเลยละกันเนาะว่ายังไงนะผมอ่ะเริ่มตั้งแต่ 11 มีนาคมนะครับผมอ่ะก็ระยะเวลาตามนี้ก็คือสามารถเล่นได้ตั้งแต่ บ่าย 3 โมงจนถึงประมาณ 2 ทุ่ม 59 บ้านเรา นะครับผมนะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเวลาผมแปลผิดท่านผู้ชมสามารถแก้ไขได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาผมถูกก็ตามนั้นเลยแล้วกันผมก็พยายามคิดวิเคราะห์คือต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยอัดมาแล้วหลายเทปแต่แบบผมพยายามแก้ว่าเฮ้ยเวลานั้นนี้ยังไงสุดท้ายคืออ่ะนั่งคิดเวลาก่อนว่าเฮ้ยมันเริ่มได้กี่โมงอ่ะวันอ่ะสำหรับวันที่11มีนาคมรอบแรก เล่นได้ตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่ม 59ก็ตีราคาไปประมาณ 3 ทุ่ม รอบที่ 2 15 มีนาคม 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม 59 บ้านเรา ตีราคาไปประมาณเที่ยงคืน และรอบสุดท้ายครับ 16 กับ 17 มีนาคมนะผมเล่นได้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 5 โมง 59 ตีไปประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผมอ่ะนี่คือระยะเวลาในการเล่นนะผมต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาผมอิงจากตรงนี้นะ ผมจะหาถ้าเกิดหาว่าผมมั่วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดไงนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมานี่ครับผมนี่คือหน้าตาลงทะเบียนนะครับผมก็นี่ครับ ชัดเจนไหมท่านผู้ชมประเทศไทยมีสิทธิ์เล่นได้นะเว้ยซึ่งวิธีการลงทะเบียนไม่ยากครับให้ท่านผู้ชมใส่อีเมลที่ท่านผู้ชมที่ต้องการว่าเฮ้ยเราจะเอาอีเมลไหนที่เอาไว้ รับว่าเฮ้ยแจ้งแบบประมาณว่าแบบแจ้งเตือนว่าแบบเฮ้ยคุณได้สิทธิพิเศษ ในการทดสอบ beta นะก็เอาลมหมุนซอสเอาเราวันด้วยโชดาวแหละนะครับผมต่อมาเขาจะให้เราเลือกคอนโซลว่าเฮ้ยคุณเล่นเครื่องไหนนะผมตอนที่บอกครับคุณเล่นได้แค่ 3 โซนก็คือ PlayStation 5 นะครับผม Xbox กับ Steam เพราะฉะนั้นใครที่เล่นใน PlayStation 5 ก็ PlayStation 5 ใครเล่นใน Xbox Series X หรือ X นะครับผมก็เลือกไปแต่ผมเชื่อคนส่วนมากและหลายคนก็คงเล่นในคอมพิวเตอร์เนาะก็เลือก Steam ไปนะผมจากนั้นก็ให้เลือกโซนประเทศเราก็เลือกไทยแลนด์แล้วก็กดส่งไปทีนี้ก็เสร็จแล้ว คือของวีต้องบอกเลยนะครับว่าเวลา ลงทะเบียนนานมากแต่ของ Sword Art Online Fractured Daydream จบง่ายๆครับ แค่คุณใส่อีเมลปุ๊บ เลือกคอนโซลเกมปั๊บ เลือกโซนประเทศ ว่าคุณอยู่ประเทศไหนแล้วกดส่งเสร็จนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ละกันก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะร่วมทดสอบ beta test ของ Sword Art Online Fractured Daydream ก็สามารถลงทะเบียนกันได้เลยครับผมสำหรับลิงก์แน่นอนผมจะทิ้งไว้ตรง แสดงความคิดเห็นเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้สำหรับใครที่อยากลงทะเบียนนะโอเคงั้นก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ วิธี อะไรนะวิธีแบบลงทะเบียนรวมถึงบอกเพิ่มเติมไว้แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยด้านเวลาเนี่ยเล่นได้วันไหนกี่โมงแล้วก็หลังจากลงทะเบียนเนี่ยยังไงบ้างนะผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกผู้ชมแล้วกันถ้าเกิดคลิปนี้มีปัญหาตรงไหนก็ท่านผู้ชมสาม คลิปนี้ถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะผมก็คลิปนี้ผมก็พยายามทำเต็มที่นะโอเคนั้นก็ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ